สวัสดีค่ะ Ford แต่ง by แอนค่ะแอนแอนค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะวันนี้นะคะแอนพามาดูรุ่นนี้เลย Wildtrak V หก นะคะ ราคาตัวรถที่หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเท่าไหร่ หนึ่งล้านห้าแสนเท่าไหร่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนั่นเองจ้า นะคันนี้เป็นตัว วี หก เลยทีเดียวนะคะ มาดูว่าแต่งอะไรเพิ่มเติมเข้ามาโอ้หล่อมากๆเลยนะคะพี่ๆสีเดิมนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ ลูกค้า wrap สีรอบคันเลยนะคะ เป็นสีดำด้านนั่นเองค่ะ มาดูด้านหน้ากันเลยลูกค้าแต่งเพิ่มนะ อันนี้นะ ก็จะเป็นกันชนหน้าของชุดเหล็กของ Extreme นั่นเองค่ะหล่อๆเลยนะคะ ใส่ห่วงโอเมก้าเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะคะ built-in พร้อมไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนั่นเอง ดีไซน์การออกแบบของชุดเหล็กนะคะ บอกเลยว่า ดุดันมากๆเลยนะคะ และหล่อมากๆเลย แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี นะคะ สามจุดเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนั่นเองค่ะ ความหล่อความดีไซน์นะคะ การเล่นมุมขอบของชุดเหล็กนะคะทำให้รถดูบึกบึนมากๆเลยทีเดียว แล้วก็ด้านข้างนะคะ ไฟนะคะเป็นไฟ C-clamp เลยนะ มีเป็นไฟอัตโนมัตินะคะ ปรับไฟสูงต่ำเองเลยนะ ดีมากๆเลยทีเดียว ด้านบนค่ะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ สันจมูกเป็นสีดำด้านแล้วก็โลโก้นะคะ เป็นรูปกระทิงสีดำเงานั่นเองนะคะ ตัดขอบด้วยนะทำให้รถดูสวยและมีมิติมากขึ้น เพราะว่ารอบคันแล้วอ่ะเป็นสีดำด้านนั่นเองค่ะพี่ๆ มาต่อกันเลยด้านข้างค่ะ คันนี้นะคะใส่ชุดยกถึง สาม นิ้วเลยทีเดียวนะ เปลี่ยนปีกนกเปลี่ยนโช้คนะคะ ปรับ แปด ระดับเลยทีเดียวอ่าปีกนกเป็นของ Profender นะคะ โช้คก็เป็นของ Profender เช่นเดียวกันค่ะ มาต่อกันที่แม็กยางค่ะ ซีรีส์ยางจ้า ซีรีส์ยาง สามสิบห้าคูณสิบสองจุดห้า นะคะ อาร์ ยี่สิบ เลยทีเดียวนะคะ ยางแบบใหญ่ๆเลย ยางพร้อมลุยนั่นเองนะคะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ ลายเป็นสีดำคลิปเงินนั่นเอง แล้วก็ออฟเซ็ตลบถึง สี่สิบสี่ เลยค่ะพี่ๆ โอ้โห สวยมากๆเลยทีเดียว และเข้ากับชุดแต่งมากๆเลยค่ะ มาต่อกันเลยบันไดข้างค่ะ ลูกค้าเปลี่ยนใหม่นะคะ จากบันไดข้างเดิมเป็นของ Hamer นั่นเองนะคะ มีตัวกันลื่นด้วยนะคะทำความสะอาดง่ายนั่นเอง แล้วก็ใส่นี่เลย กรอบข้างประตูนั่นเองนะคะ ใส่ทั้งหมดสี่บานเลยทีเดียวนะคะทำให้รถดูสวยมากขึ้น เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นสีดำเงานั่นเองนะคะ พี่ๆสวยๆเลยนะ ตัดกัน แล้วก็ใส่ครอบเบ้ารองมือเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันนะคะทำให้ตัดกันนั่นเองทั้งสีรถนะคะ ติดฟิล์มเรียบร้อยราวหลังคานะคะ อ่ะมาเรียบร้อยนั่นเอง แล้วก็ roll bar ด้านท้ายก็เป็นของ Extreme เช่นเดียวกันพี่ๆดูสีการเล่นดีไซน์ของชุดเหล็กสวยมากๆเลยค่ะ เนี่ยยาวมาถึงนี่เลยนะ ตัวนี้ก็สามารถนะคะรัดนะคะ เนี่ยรัดของได้ด้วยนะ แล้วชุดเหล็กนะ มีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ เพิ่มเติมเข้ามา มีบันไดข้างไว้เหยียบนะคะ ขึ้นหยิบของจับตรงนี้เลยค่ะ นี่จับตรงนี้แล้วก้าวขาขึ้นหยิบของได้เลยนะคะ และไฟท้ายใหญ่ๆแบบนี้มองเห็นได้เด่นและชัดเจนนั่นเองค่ะ full option เลยนะ ใส่ครอบไฟด้วยนะ ตรงรุ่นของเขา มี blind spot ด้วยนะ จับระยะรถด้านข้างนั่นเองค่ะ มาต่อกันเลยฝาครอบฝาท้ายนะคะ F O R D นะคะเว้นโลโก้ไว้แล้วก็แล้วก็ไฟเบรกก็ยังมีเช่นเดิมนะคะ ใส่ตัวอะคริลิกเพิ่มค่ะ เป็นคำว่า Ranger นั่นเอง และกันชนท้ายนะคะเป็นของ Hamer ค่ะ มีหัวโอเมก้าใส่เพิ่มเติมเข้ามานั่นเองจ้ามาดูด้านบนให้หน่อย ตรงนี้ใส่ roller เพิ่มนะคะ ตรงนี้เป็นของ Hamer เลยนะ ตัวนี้เป็นตัวไฟฟ้าด้วยนะคะ มาดูภายในของตัวรถกันหน่อย รุ่นนี้มีแอร์หลังด้วยนะ <coughs> นี่ภายในสวยหรูหรามากๆนะคะ เบาะหนังนะคะ เดินได้ด้วยสีส้ม เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนั่นเองค่ะ ภายในเป็นสีดำทั้งหมดนะคะหรูหรามากๆ มีการเล่นไฟของประตูด้วยนะคะ ดีไซน์ออกมาได้สวยมากๆ นี่สวยนะ แล้วก็มาดูมาดูหน้าจอกันหน่อย หน้าจอไซส์อยู่ที่ สิบสอง นิ้วค่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Android Auto ได้ด้วยนั่นเองนะคะ มีที่ชาร์จ wireless มือถือนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้า เบรกไฟฟ้า แล้วก็มีโหมดนะคะ ขับ สี่ ขับ สอง เพิ่มเติมเข้ามานั่นเองจ้า แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ปรับได้ถึง สี่ ทิศทาง และมี push start ไฟออโต้ค่ะ แรงๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบ แรงม้าเลยทีเดียว หกร้อย แรงบิดค่ะพี่ๆ ท่านไหนสนใจอยากแต่งชุดแต่ง Extreme แบบนี้นะคะ สามารถแจ้งแอนได้เลยนะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก ค่ะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารที่ถึงบ้าน ไฟแนนซ์ผ่านในเป็นคนขับรถไปส่งเองเลยนะคะ เจอกันวันรับรถนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย สวัสดีค่ะ